สวัสดีเพื่อนๆ และผู้ติดตาม วันนี้มี Yamaha Fino อาการเขาบอกว่าขี่ๆไปแล้วดับ แล้วก็สตาร์ทไม่ติดเลย เท่าที่ตรวจกำลังอัดดู รู้สึกว่ามันไม่มีกำลังอัด ก็เลยมาตรวจสอบเบื้องต้นโดยการเปิดฝาวาล์ว เปิดฝาครอบวาล์วดู ปรากฏว่าวาล์วไอดีมีอาการยัน อาการยันก็คือลักษณะการอะไรนะ ตัวกระเดื่องวาล์วไปยันวาล์วตลอดเวลา ลักษณะนี้คือทำให้วาล์วมันเปิด วาล์วมันปิดไม่สนิทนะ มันเปิดอยู่มีอากาศเล็ดลอดออกมาได้ ก็โดยวิธีการปรับตั้งวาล์วที่น็อตตัวนี้ ตัวนี้นี่มันยันเนี่ยปกติต้องขยับได้ 0.05 0.05 มิลอะไรประมาณเนี้ยจำไม่ได้ แล้วแต่รุ่นของแต่ละยี่ห้อนะกำหนดการตั้งมานี่วาล์วตัวล่างห่างมาก วาล์วไอเสียจะมีเสียงดัง ห่างข้างบนก็ชิดจัดทำให้อาการปิดวาล์วปิดไม่สนิทอาการวาล์วรั่วคือสตาร์ทไม่ติดเดี๋ยวลองปรับตั้งดูแล้วจะมาดูกันอีกทีนะครับ หลังจากตั้งวาล์วเสร็จเรียบร้อย ก็จะดูความปกติตั้งวาล์วเสร็จเรียบร้อยปกติ แล้วก็มาดูกำลังอัด ก็สรุปว่าไม่มีกำลังอัดเลย คล้ายๆว่าลูกสูบอาจจะบิ่น ลูกสูบเป็นรอยแหวนหักอะไรสักอย่าง อย่างนี้ต้องรื้อเครื่องลงมาแล้วก็ค่อยว่ากัน แต่ตอนนี้ต้องรอเจ้าของก่อนว่าจะยังไงต่อแล้วค่อยมาว่ากันต่อ เอาแค่นี้ก่อนสวัสดี